นักกีฬาลงสนามนะครับ
เออ
กรรมการพร้อมนานแล้วนักกีฬายังไม่พร้อมเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ต้องขอขอบพระคุณไปยังผู้ให้การสนับสนุนหลักนะครับ สนับสนุนในค่ำคืนวันนี้นะครับ ขอบพระคุณไปยังพี่เล็กแบนโซครีมกันแดดและ
ค่ะ
body oil ผลิตภัณฑ์แบนโซ
ค่ะ
แล้วก็ ไก่หมุนละมุนลิ้นนะครับ จากพี่ป่านนะครับ ไก่หมุนละมุนลิ้น แล้วก็จากบ้านฮักน้องยูรินะครับด้อมแค่น้อยนะครับ
ค่ะ
จากมีปอแม่ขวัญระยอง
นักกีฬาบอกว่าบอลมันแก่นเกินไปค่ะ
แล้วก็ขอบคุณไปยังบ้านฮักน้องซีแกมด้วยนะครับปะทูน้อยผลงานเพลง
มันแก่นเกิน
บ่าวไทยเลย แล้วก็ฝากผลงานเพลงสุนทรภู่ด้วยนะครับของ น้องยูริโตเกียวมิวสิก
ค่ะ ปล่อยวันไหนคะ ปล่อยเมื่อใดคะเพลง
ปล่อยแล้วครับสุนทรภู่ปล่อยแล้วสามารถเข้าไปกดซับตะไคร้ได้เลย
อ๋ อปล่อยแล้วพี่น้องสามารถเข้าไปรับชมรับฟังได้เลยนะคะโอ้ยพระพิรุณเฮาเต็มใจอีหลีว่าหันบ่มีแดดนะคะ ตอนนี้แดดมาแล้วค่ะ แดดมาแล้ว เสิร์ฟโดยออนอุมาจิตธิรักษ์
อัดอุมา อัดอุมาเสิร์ฟ
โอ้ตบไม่ข้ามนะคะ โอ้ ตบไม่ข้ามนะคะ ความสามารถย้อนแย้งกับปากมากเลยนะคะ เอาใหม่ค่ะ ปุ้ง ก็ยังไม่ข้าม
สองครั้งก็ยังไม่ข้ามค่ะ
ก็ยังไม่ข้ามนะคะ
ไม่เกี่ยวกับนิดเลยค่ะ
นักกีฬาว่าเนตสูงไปนะคะ ซึ่งไม่มองดูตัวเองเลยว่าทำได้หรือเปล่าถ้าคนอื่นตบข้ามแสดงว่าเป็นที่คนนะคะ
น็อตนภาเสิร์ฟค่ะสีชมพูอัดก็รับไม่ได้เหมือนเดิมค่ะ
โอ้สีฟ้าสีฟ้าต้องเปลี่ยนตัวแล้วล่ะค่ะ
โอ้
มันแกล้งฉันอีนนภาอีปอบ
ไม่มีใครแกล้งเลยค่ะ คุณอัดครับ3ลูกคุณไม่ได้เลยค่ะน็อตนภาเสิร์ฟค่ะ กองวายุรับไปแล้วนะคะตอนนี้ฮึบเอาน้ำอุ่นเอาดึงข้ามไปแล้วค่ะอาจารย์โอ้ยน้องแอนนี่ค่ะ
โดนปลายหมวกแอนนี่นะคะ
แขนลอยไปแล้วค่ะ
สีฟ้ายังเป็นฝ่ายได้เสิร์ฟค่ะ
จากพี่ฟุกเสิร์ฟค่ะจำเกือบไม่ได้เลยค่ะ เสิร์ฟไปแล้วค่ะโอ้น้องเข้าเล้ง
โอ้ ทีมงานบ้านทุ่มตบออกนะคะไม่รู้ว่าจะรีบเร่งไปไหนแทนที่จะส่งให้เพื่อนเล่นบ้างนะคะงงเหมือนกันโอ้ยทำไมเป็นคนแบบนี้เนี่ย
เอา บอกผู้เดียว พี่ฟุกเสิร์ฟครับอีกโอ
โอ้
้
ย
ยน้องเข้าเล้งเหมือนเดิมค่ะ
ยังใช้นิสัยเดิมๆนะคะ
ไม่เคยส่งให้เพื่อนเล่นเลยค่ะเป็นอย่างนี้ได้ยังไง
ยังเอานิสัยเดิมมาใช้
พี่ฟุกเสิร์ฟเหมือนเดิมค่ะน็อตภารับบอลแรกค่ะฮึดโอ้ยน้องแอนนี่กับอาจารย์นักดนตรีค่ะ โจกกันอีกแล้วค่ะ
ตกลงกันไม่ได้นะคะว่าใครจะเป็นคนรับนะคะสีชมพูพลาดไป สกอร์ใครเป็นคนนับค่ะยาวเดี๋ยว
โอ้
ตอนนี้แผนกสกอร์ยุใส่ค่ะคู่ชินจังค่ะ
5-2 ค่ะนับเองโกงเองเลยค่ะ
5-2 อ๋อให้น้องเป็นคนนับ
อ๋อมีน้องๆนับให้นะคะ
ตอนนี้สกอร์เปลี่ยนนิดนึงค่ะ
อยู่ที่พี่ฟุกเสิร์ฟเช่นเดิมค่ะ
สีฟ้ายังเป็นฝ่ายได้เสิร์ฟค่ะ
โอ้โอ้ข้ามมาแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้โห
โอ้ย แต้มนี้เป็นของข้าวโอ๊ตครับโอค่ะ
ต้องโทษน้องอัดอย่างเดียวนะคะเปิดบอลแรกสั้นมากค่ะ เปลี่ยนตัวสีชมพูค่ะ
ขอเวลานอกค่ะสีชมพูเปลี่ยนตัว
สักครู่นะคะ
สีชมพูเปลี่ยนตัว สีฟ้าน่าจะเปลี่ยนได้แล้วนะคะคนหนึ่งอะค่ะ
<laughs> สีชมพูเสิร์ฟค่ะ ไม่โดนบอลเลยค่ะอาจารย์ค่ะอ๋อยังไม่อ๋อยังไม่โดนบอลค่ะเมื่อกี้ซ้อมนะคะ เสียงนกหวีดอีกครั้งค่ะ สีชมพูเสิร์ฟโอเคค่ะเช่นเดิมเลยค่ะ
ค่ะ ฝ่ายเสิร์ฟตกมาเป็นของสีฟ้านะคะ
เปลี่ยนตัวเสิร์ฟค่ะ
เปลี่ยนตัวเสิร์ฟค่ะ เป็นของแพทย์สนามของเรานะคะ แพทย์สนาม
น้องน้ำอูนเสิร์ฟค่ะ โอ้โห
เสิร์ฟไม่ข้ามแต้มตกเป็นของสีชมพูสีชมพูได้เสิร์ฟค่ะ
สีชมพูเสิร์ฟโดยอาจารย์ตูนค่ะ บอลแรกมาสวยงามค่ะข้ามไปแล้วน็อตนภาตั้งบอลแรกอึบฮึดฮึบให้จะไอ้โอ้ไม่ข้ามครับผมโดนน้องอาจเอาปากเป่าออกก่อน
สีฟ้าเป็นฝ่ายได้แต้มสีชมพูถ้าอยากได้แต้มให้ ตบมาลงที่อัชรานะคะ
กองวายุเป็นฝ่ายเสิร์ฟค่ะ
เสิร์ฟไป
เปิดบอลแรกมาแล้วยึงฮึด โอ้ อ้าว ตกใจโดเรมอนเข้าไปแล้วนะคะ กองวายุเสิร์ฟค่ะ
สีชมพูเสียเปรียบนะคะ
ฮึด ข้ามแล้ว เออฮึดโอ้โหเอิดฮึดหลังฮึดมาแล้วน้ำอุ่นฮึบ ตั้งบอลลูกนี้ พี่ฟุกว่าไงข้ามไปแล้วข้าวโอ๊ตข้าวโอ๊ตทำอะไรก่อนฮึบเฮ้ยน้องอัดน้องอัดตั้งมาบอลแรกน้ำอุ่นน้ำอุ่นคุณนักตบโอ้โหสับแล้วโอ้โอ้
โอ้
โอ้ ออกข้างไปครับแต้มเป็นของสีน้ำเงินอ๋อ
สีฟ้าสีฟ้า
สีฟ้า
โอ้อีนี่ตาบอดสีนะมึงนะ
โอ้ยภาคเพลินเนาะกูว่าเป็นงานแข่งเรือ
โอ้แต้มนี้เป็นแต้มที่ดุเดือดมากนะคะตั้งแต่เริ่มเกมมาค่ะ
ดูเดือดมากเลยค่ะ ใช่ค่ะมีแต้มเดียวดุเดือดมาก
สีฟ้าได้เสิร์ฟโดย
พญาเสิงค่ะ
กุวาย่อง
กองวายุ
ค่ะ
ฮึบ
ต่อไป
โอ้ยโดนปลายนิ้วนิดเดียวค่ะ
ถูกปลายเล็บขบนะคะ
แขนลอยเลยค่ะลูกนี้โอ้นักกีฬาเราแขนลอย กะว่าจะเสิร์ฟให้โดนหน้าอัศรานะคะหลุยไป สีชมพูครับ ข้าวโอ๊ตเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับหวยออนไลน์บ้านทุ่ม
เสิร์ฟ เสิร์ฟ เอ
เฮ้ย้
ย
นี่มันมีท่าเสิร์ฟท่านี้ด้วยเหรอคุณบอย
เสิร์ฟแบบนี้กรุณาไปเล่นที่บ้านทุ่มคนเดียวนะคะ
งงมากเลย
ไม่ได้อยู่ใน กติกาเลยค่ะ
พี่ฟุกเสิร์ฟไปแล้วสีฟ้า ข้าวโอ๊ตยืนมองเฉยเลย
ยืนมองต่อหน้าต่อตานะคะ
โอ้
คนแบบนี้เรียกไม่มีน้ำใจนะคะถ้าเห็นเพื่อน เจ็บไข้ได้ป่วยข้างทางก็คือไม่ช่วยอะค่ะ
ไม่ช่วยเหลือเลยครับ
ก็คือยืนมองอะค่ะ
ดูจากการเล่นกีฬานะครับเป็นคนที่ไม่มีน้ำใจ
อันนี้เรียกว่าแก่ไม่มีคุณภาพนะคะ
อ้าวยังจะเสิร์ฟอีก
สีฟ้ายังเป็นฝ่ายได้เสิร์ฟค่ะ
จากพี่ฟุกค่ะ
โดยโต้งตลาดควาย
โอ้
<laughs> เหมือนมากนะคะ
ไม่ข้ามค่ะ
ไม่รู้ว่าเปิดเลฟดูหรือเปล่า
<laughs>
และสีชมพูเสิร์ฟโดยโยโกะศรีสะเกษ
ไม่ใช่ค่ะ เสิร์ฟดีมากค่ะออกหลังไป
ออกไปแล้ว
อ้าวนมอัศราหรือเปล่านะ
<laughs>
นมอัศราทำไมตากแดดอยู่ตรงนั้นล่ะคะ
แม่หมอเล่นมนต์ดำหรือเปล่าคะ โอ้แม่หมอ
เปลี่ยนตัวเสิร์ฟค่ะ
เปลี่ยนตัวเสิร์ฟ
เป็นโดเรมอนแท้นะคะจากสีฟ้าเสิร์ฟ ตอนนี้ขอพรจากพวงนม
พยายามจะมัดแก่ให้เหมือนชิชุกะนะคะแต่ไม่เหมือนค่ะ เพราะว่าหน้าไม่ได้นะคะ
หน้าเหมือนใจแอนมากค่ะ น็อตนภาเตะหลังมา ลูกนี้แก้เกมยังไงคุณนักก้องวายุโดดตบโอ้สวยมากออกข้างไป
สีฟ้ายังเป็นฝ่ายได้แต้ม
น็อตนภาถือว่าไหวพริบดีนะครับใช้เท้าเดาะเหมือนตะกร้อเลย
ค่ะ
เราแข่งกันครึ่งละ1 ชั่วโมงครับ
เหลืออีก30 วินาทีหมดเวลาครึ่งแรก
ห่วย เราแข่งเป็นแต้มนะครับ
ค่ะ
ห้ามเปลี่ยนตัวนะครับนักกีฬามีแค่นี้
หมดเวลาครึ่งแรกค่ะ
ไม่ใช่เขาเป่าให้เสิร์ฟ
<laughs> ค่อยกับว่ามันเหมือนเวลาเนาะ
โอ้ยกันซีนนักกีฬาฉัน ใจแอนเสิร์ฟค่ะ
ชิซุ
โอ้ยแขนลอยไปเลย
โอ้
โอ้ อาจารย์นักดนตรีฝ่ายสีชมพูเสิร์ฟค่ะข้ามมาแล้วออกข้างไป
ออกข้างไป
ทุกท่านที่กำลังรับชมอยู่สามารถร่วมบริจาคกันได้เรื่อยๆเลยนะคะ
นี่โดเรมอนตัวจริงมาแล้ว
คล้ายมากค่ะ
หันหน้าให้กล้องหน่อยค่ะ
ฮึด
โอ้ไม่มี
เสิร์ฟอัดครูแน็กไปค่ะตอนนี้การขอโทษขอโพยกันค่ะ
โอ้
สีชมพูนะคะจากแชมป์10 สมัยค่ะ
สีชมพูโดยพี่โด
อู้
พี่โดตบอัดเนตนะคะ
ท่าสวยมากค่ะแต่ไม่ข้ามนะคะ โอกาสหน้าเชิญใหม่
ใช้ท่าออนอุมาค่ะ
ครูแน็กค่ะ
แต่ว่าไม่ข้าม
กับเดสสีชมพูของเขาเสิร์ฟไปแล้ว
ในวรุษโอ้
บอลแรกเปิดสวยมากฮึดข้ามมาแล้วข้ามมาแล้วหลังโดเรมอนรับบอลแรกค่ะกองบายุตั้งขึ้นแล้วครูแน็กโดดดึงฮึดโอ้บอลแรกอัศลาอัศลาอยู่ไหน
อาจจะ
โอ้อัศลาไม่รับบอลเลย
โอ้
สกอร์อยู่ที่เท่าไหร่คะ
สีฟ้าขออัดฉีดสีชมพูได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ตบอัดชลาให้500ค่ะ
โอ้โห อัศรามีค่า500นะคะสีชมพูฮึดข้ามไปแล้ว
โอ้ย
ตอนนี้พี่น้ำอุ่น ข้ามไปแล้ว บอลแรกจากก้องพายุครูแน็กโดดดึด ออกข้างไปโดยเข้าโอ๊ตหวยออนไลน์บรรทุม งวดนี้ยังไม่มีเลขอันนะคะติดต่อสอบถามได้เลยนะคะบาทละ70ค่ะงวดชนงวด ข้าวโอ๊ต888ค่ะบัญชีม้าบัญชีนายอนุเอา
ผู้
ขออภัยค่ะ
จัดแจ้งเวลาด้วยนะคะเหลืออีกกี่นาทีนะคะ เพราะว่าตอนนี้พิธีกรร้อนแดดมากเลยค่ะ
พิธีกรอยู่ในร่มเนาะ บอลแรกเปิดมาไม่มีใครรับเลยน่าเสียดายค่ะน็อตนภาบ่นในใจค่ะ
พลาดไปอย่างโง่เขลาเลยนะคะแต้มนี้
โอ้โห ซ้ำเติมมากค่ะ เขาโอ๊ต888นะคะฝากด้วยค่ะเว็บนี้ฝากถอนโอนไว อุ้ยไม่ได้ค่ะ อ้าว
เสิร์ฟออกไปโดยทีมสีฟ้า
สกอร์อยู่ที่เท่าไหร่คะ
9-18 ทีม
สีอะไรนำคะ สีฟ้านำค่ะ
สีฟ้านำค่ะ
สีชมพูเสิร์ฟมาไม่มีเสียงโดนลูกบอลเลยค่ะ
เขียวภาครอก่อนนะ
พลาดไปแล้วค่ะ
ดื่มน้ำปานะก่อน
เป็นของสีฟ้าค่ะสกอร์อยู่ให้สีฟ้านะคะ1แต้ม สีฟ้ามาที่พี่ฟุกเสิร์ฟค่ะ ฮึด
ว่าแม่
หลังว่างเลยนะคะ นักกีฬาว่า กรรมการว่าไงคะ
ขออนุญาตเปิดกล้องดู challenge นะครับ
ฮะมีด้วยเหรอ พี่จุนคะขอดูภาพช้าค่ะ อ้าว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 
ใจเย็นๆนะครับอาจารย์พูดตุดสวัสด
อย่าทำลาย <laughs> อย่าทำลาย อย่าทำลายนักเรียนของเรานะคะ
เสิร์ฟโดยเจ๊ต้งตลาดควายนะครับ
เปิดบอลแรกไปแล้วนะคะ รอสตภาข้ามมาออกข้างไปค่ะ สนับสนุนการแข่งขันโดยฟินขับค่ะ โรงพยาบาลกรวินคลินิกเอา โรงพยาบาล KRM ค่ะ
ขอบคุณกัมมี่ไลฟ์ฟู้ดด้วยนะครับสำหรับกัมมี่ไลฟ์ฟู้ดจากพี่แอนนะครับส่งมาจำนวน3ลังนะครับมา
ว้าว
ฮะ โอ้ห้องแม่ขวัญขอบคุณแม่ขวัญด้วยนะครับเอามาแจกน้องๆนักเรียนวันนี้สำหรับกัมมี่ไลฟ์ฟู้ด นะครับ
พี่น้ำอูนเปิดเสิร์ฟไปโอ้พลาดไปครับสีชมพูแต้มตกเป็นของสีฟ้าครับ ขอบคุณดานิกด้วยนะครับแบรนด์ดานิกนะครับของบอสเฟมสนับสนุนการแข่งขันในครั้งนี้ด้วยนะครับ
หลังจากจบวอลเลย์บอลนะครับเราจะทำการมอบอุปกรณ์ดุริยางค์ให้กับน้องๆ แล้วก็จะมอบรางวัลแล้วก็จะชักกระเยอะเป็นอันเสร็จสิ้นพิธีในวันนี้นะครับ ขอบพระคุณไปยังพี่เล็กแบนซูด้วยนะครับสำหรับครีมกันแดดและ body oil ผลิตภัณฑ์แบนซูครีมกันแดดและ body oil ผลิตภัณฑ์แบนซูนะครับแล้วก็ขอบพระคุณไปยัง ด้อมแค่น้อยนะครับ
นอตภาเปิดมา ครูแน็กโอ้โหพลาดไปครับ คอมเมนต์จากท่านผู้ชมนะครับครูชินจังเล่นแต้มละ500ค่ะเชิญที่สนามเลยนะคะ สีฟ้าสีชมพูสู้ๆค่ะ คนละ1ไลค์1แชร์นะคะตอนนี้ สีชมพูเสิร์ฟค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณไก่หมุนละมุนลิ้นด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับอร่อยอร่อยแล้วก็ขอบคุณ ไอศครีมนะครับ3ถังจากแม่ขวัญระยองนะครับมาให้น้องๆหนูๆนักเรียนโรงเรียนบ้านสาวัตถีได้กิน
ดอมแค่น้อย
นะครับผมดอมแขน้อยแล้วก็ขอบคุณบ้าน น้องซี่แกมน้ำเตาปลาทูนะครับ บ่าวไทยเลย ขอบคุณบ้านฮักน้องแอนนี่น้องสแตม
บอลข้ามไปช่วงนี้สีชมพู
น้องแน็กวรุษน้องน้ำอุ่นนะครับ
ฮึดข้ามมาแล้ว น็อตภาตบโอ
พี่ฟุกแล้วก็คุณก้องวายุด้วยนะครับ
้สวยมากครับ แต้มเป็นของสีชมพู ลูกนี้สวยมากตั้งแต่เล่นมา เป็นการโดดตบครั้งแรกของน็อตนภาครับ ฝากร้านตำป่าสมรจันทร์ด้วย เสิร์ฟมาไม่ข้ามครับแต้มเป็นของสีฟ้า
เป็นอันจบเกมนะครับนักกีฬาสัมผัสมือ โอเคครับถือว่าจับมือแล้วเดี๋ยวนักกีฬาเชิญพักผ่อนตามอัธยาศัยสัก1 ชั่วโมงนะครับเราจะทำการมอบของรางวัลต่อ
ฟังเพลงเพราะๆจาก ทีมงานค่ะ
สีฟ้าฟ้าวเด้อ
เป็น
หมู่กติกาวอลเลย์บอลเขาให้ลงหกคน
ลงจากคนบ่นี่
เอาสีฟ้าลงเจ็ดคนแหมนี่แหมเด็กหน่อยในท้องไปยังคือบ่นับ
เดี๋ยวให้นักกีฬาพักผ่อนก่อนนะครับ แล้วก็นักเรียนโรงเรียนบ้านสาวัตถีนะครับ เดี๋ยวมารับมอบอุปกรณ์ดุริยางค์จากพี่ๆวันนี้นะครับ ที่มาร่วมเล่นกีฬาการกุศลหาทุนสมทบจัดซื้ออุปกรณ์ การดนตรีการกีฬานะครับ เด็กนักเรียนมาเลยนะครับ ของ ขนมของแจกเราเยอะแยะเลยวันนี้ ขอบคุณนะครับแม่ขวัญด้วยนะครับ แล้วก็กัมมี่ไลฟ์ฟุตนะครับ อันนี้นะครับมาแจกเด็กน้อยนักเรียนนะครับ ขอบคุณครีมกันแดดและ body oil ผลิตภัณฑ์แบรนด์โซด้วยจากพิเล็กแบรนด์โซนะครับ แล้วก็ขอบพระคุณไปยังไก่หมุนละมุนลิ้นนะครับพี่ป่าน ขอบคุณยาดมฟินแหงนะครับ ยาดมฟินแหงฟินขับด้วยนะครับ ไปพุ่นไหมลาไปพุ่นไหมพุ่นพุ่นพุ่นไปพุ่น ไปนาพิธีพุ่นเด้อ ขอบคุณค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกด้วย แล้วก็ทีมงานอาจารย์นักดนตรีทัมโปแบนนะครับ ทีมงานอาจารย์นักดนตรีแทมโปแบนนะครับขอบคุณ sound engineer จากอาจารย์ต้อมแล้วก็อาจารย์ปูด้วยนะครับ น้องๆศิลปิน แดนเซอร์จากค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกวันนี้ที่มาร่วมสนุกสนานสมทบทุนหาทุนจัดซื้ออุปกรณ์ การดนตรีให้กับน้องๆโรงเรียนบ้านสาวัตถีทุกท่านเลยนะครับ ขอบคุณอย่างสูงนะครับ วันที่นะครับฝากด้วยนะครับสำหรับวันที่ 16 ที่จะถึงนี้นะครับ กลุ่มปิดค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกนะครับ กลุ่มปิดรอบเพชรนนตุน EP นี่เพชรนนตุนบุกโตเกียวมิวสิกสิเป็นจังไดต้องถ้าไปติดตามชมพี่น้อง เพชรนนตุนสิไปบุกโตเกียวมิวสิกทุกอย่างต้องหาแน่นอนบัตรละ 129 บาทเหมือนเดิม อย่าลืมซื้อบัตรซื้อตั๋วนะพี่น้องเด้อ
ฉันดึงน้ำมูบ่ไหวดอก
ค่ะ ต่อไปนี้จะเป็นการมอบอุปกรณ์นะคะ เครื่องดนตรีให้วงดุริยางค์ของโรงเรียนสาวัตถีนะคะ นักกีฬาเฮาก็ถือโอกาสได้พักผ่อนนะคะช่วงนี้ค่ะ เพราะว่าเรามีกีฬาสุดท้ายรออยู่นะคะ คือ ชักกระเยอค่ะ ดึงชักกระเยอนะคะ เมื่อกี้ทีมสีฟ้าเป็นฝ่ายชนะสำหรับกีฬาวอลเลย์บอลนะคะ กีฬาฟุตบอลทีมไหนชนะคะคุณอัชรา สีชมพูตอนนี้ยังเสมอค่ะ1-1ชักกระเยอจะเป็นกีฬาตัดเสียว